สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนะครับความขัดแย้งเป็นเรื่องธรรมชาติความแตกต่างเป็นเรื่องธรรมดาแต่ความรุนแรงนั้นเป็นปัญหาดังนั้นเราจึงต้องมาเถียงให้รู้เรื่องครับผมธันวัฒน์ พลวิชัยดำเนินรายการนะครับ ความเชื่อของรายการนี้เราเชื่อครับว่าในวิถีประชาธิปไตยนั้นการมีมุมมองที่แตกต่างเป็นเรื่องปกติครับการให้ความเห็นหรือจะถกเถียงกันบนฐานของเหตุผลบนความเป็นอารยะมีน้ำใจนักกีฬาซึ่งกันและกันเป็นแนวทางที่ควรจะเป็นครับในวิถีประชาธิปไตย เรื่องที่คนพูดคุยกันมากณปัจจุบันนี้เรื่องหนึ่งในทางเศรษฐกิจคือเรื่องนโยบายรับจำนำข้าวของรัฐบาลครับ เป็นนโยบายสาธารณะที่มีการถกเถียงพูดคุยกันมาตลอดระยะเวลาสองปีประเด็นต่างๆเกิดขึ้นมากมายทั้งบวกทั้งลบครับ นโยบายนี้คือการรับจำนำข้าวทุกเมล็ด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มจากชาวนาและรับจำนำในราคาที่สูงมากเป็นประวัติการณ์คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตันต้องบอกครับว่าเป็นครั้งแรกในประวัติการที่ทำแบบนี้เสียงบวกและเสียงลบเกิดขึ้นมากมายเราจะมาเจาะประเด็นนี้กันให้ครบถ้วนนะครับ เรามีผู้ร่วมสนทนาซึ่งเป็นผู้แทนของผู้เกี่ยวข้องตรงก็คือผู้แทนของชาวนาและผู้แทนของนักธุรกิจที่เป็นผู้ส่งออกข้าวครับท่านแรกครับท่านเป็นผู้แทนของชาวนาไทยปัจจุบันนั้นท่านดำรงตำแหน่งนายกสมาคมชาวนาข้าวไทยคุณประสิทธิ์บุญเชยครับสวัสดีครับคุณประสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
และท่านที่สองครับท่านเป็นตัวแทนของภาคธุรกิจเกี่ยวกับการส่งออกข้าวเพราะท่านเป็นนายกกิตติมศักดิ์สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยคุณชูเกียรติโอภาสวงศ์สวัสดีครับคุณชูเกียรติครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
และเพื่อให้ครบถ้วนจะได้ข้อมูลในเชิงวิชาการกันอย่างครบถ้วน ทางรายการได้เรียนเชิญผู้ทรงคุณวุฒิทางด้านวิชาการเศรษฐศาสตร์และรัฐศาสตร์มาร่วมสนทนากันด้วยนะครับท่านแรกครับท่านเป็นนักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์อาจารย์ดรอนุสรณ์ธรรมใจครับสวัสดีครับอาจารย์อนุสรณ์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ธนวัฒน์ครับ
และท่านที่สองครับจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการเมือง นโยบายทางสาธารณะเพราะท่านเป็นนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์รองศาสตราจารย์ยุทธพรอิสระชัยสวัสดีครับอาจารย์ยุทธพรครับ
สวัสดีครับ
แน่นอนนะครับว่าเราจะหาข้อมูลให้ครบถ้วนเกี่ยวกับนโยบายรับจำนำข้าวของรัฐบาลในครั้งนี้กันแต่ก่อนอื่นครับเพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนไปดูสกู๊ปพิเศษที่รายการเตรียมไว้ให้เกี่ยวกับนโยบายรับจำนำข้าวครับเชิญชมเลยครับ
นโยบายสาธารณะที่ว่าด้วยเรื่องข้าวมีวิวัฒนาการที่แตกต่างกันออกไปทั้งรูปแบบและข้อกำหนดตามแต่แนวทางของรัฐบาลที่นำเสนอออกมาเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหรือชาวนาหากแต่จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่สามารถพูดได้เต็มปากค่ะว่าหลักเกณฑ์แบบไหนกันแน่ที่เกิดประโยชน์อย่างแท้จริงค่ะ การกำหนดนโยบายสาธารณะว่าด้วยเรื่องข้าวในช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมาวนเวียนอยู่กับรูปแบบที่ว่าด้วยการรับจำนำข้าวและการประกันราคาข้าวซึ่งถือเป็นการสร้างนโยบายสาธารณะที่ไม่เพียงการมุ่งเน้นแค่ช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหรือชาวนาเท่านั้นแต่ยังมีมิติของเศรษฐกิจสังคมและการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยโดยไม่ว่าจะยึดโยงกับวิธีการใดย่อมมีคำว่าได้เปรียบและเสียเปรียบเกิดขึ้นจึงนำมาซึ่งการเข้าไปยึดครองพื้นที่โครงสร้างทางอำนาจเพื่อเป็นผู้ได้เปรียบที่จะควบคุมทิศทางของนโยบายสาธารณะที่ว่านี้ และเมื่อหยิบยกหลักความเชื่อของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยในปัจจุบันที่เน้นย้ำถึงประโยชน์ของโครงการรับจำนำมาเทียบเคียงกับคำยืนยันของรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์ในอดีตซึ่งระบุถึงสิทธิประโยชน์ที่เกิดขึ้นจะเห็นว่าหลักความคิดทั้งสองชุดต่างระบุถึงประโยชน์โดยตรงกับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหรือชาวนาโดยเฉพาะเวทีการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่เกิดขึ้นปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตั้งข้อสังเกตได้ว่าทั้งสองฝ่ายท้วงติงกันและกันด้วยมูลค่าการใช้จ่ายเม็ดเงินงบประมาณและชี้ส่วนต่างที่รั่วไหลออกจากระบบว่าใครทำให้รัฐสูญเสียมากกว่ากันโดยไม่มีใครอ้างอิงถึงว่าทั้งสองระบบต่างก็ทำให้รัฐสูญเสียเหมือนกัน เพราะหากตั้งราคาขายในตลาดอยู่ที่เกวียนละ แปดพันห้าร้อย บาท รัฐบาลรับจำนำข้าวเกวียนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็ได้ส่วนต่าง หกพันห้าร้อย บาท แต่ถ้ารัฐบาลรับประกันราคาข้าวเกวียนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ก็ได้รับส่วนต่าง สามพันห้าร้อย บาท แม้จะมีปัจจัยอื่นทั้งความชื้นและสิ่งเจือปนมาเป็นตัวหักลบตัวเลขส่วนต่างให้ลดลงแต่ตรรกะยังคงเหมือนกัน คือเงินหายไป แม้เงินส่วนหนึ่งจะถึงมือเกษตรกรหรือชาวนาก็ตาม คิดอย่างง่ายๆค่ะ หากทำนาปลูกข้าว แล้วเลือกที่จะเข้าโครงการรับจำนำข้าว ก็จะได้กำไรเกวียนละ หกพันห้าร้อย บาท แต่ถ้าเลือกที่จะเข้าโครงการรับประกันราคาข้าว ก็จะได้กำไรเกวียนละ สามพันห้าร้อย บาท ผลออกมาแบบนี้ เกษตรกรผู้ปลูกข้าวหรือชาวนาจะเลือกแบบไหนคะ และคำถามที่เกิดขึ้น นโยบายสาธารณะที่ว่าด้วยเรื่องข้าวนั้น แท้ที่จริงแล้วกำหนดขึ้นเพื่อใคร และชาวนาได้รับความเป็นธรรมกับราคาผลผลิตแล้วหรือไม่ ชาวนาผู้ปลูกข้าวกินในครัวเรือน หรือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวขายในภาคอุตสาหกรรม ใครควรได้รับการอุดหนุนจากภาครัฐกันแน่ หรือจะกำหนดนโยบายสาธารณะเฉพาะกลุ่ม ด้วยการนิยามคำว่าชาวนาให้ชัด ชาวนายากจน ชาวนาปานกลาง หรือชาวนาร่ำรวย นี่คือความสำคัญ ชาวนาแบบไหนกันแน่ ที่ควรได้รับการอุดหนุนจากภาครัฐ นอกเหนือจากคำถามที่บอกไปนั้น เราในฐานะคนไทยทุกคนควรจะส่งเสริมอาชีพชาวนา และเกษตรกรผู้ปลูกข้าวให้มีในสังคมไทยต่อไปหรือไม่ หรือจะปล่อยให้ปัญหานั้นค้างคาสะสมไว้จนเหลือเพียงแค่คำเรียกในศูนย์เรียนรู้หรือพิพิธภัณฑ์เท่านั้นค่ะ
นโยบายรับจำนำข้าวครับพูดคุยอย่างกว้างขวางทั้งในสภากาแฟหรือในแวดวงวิชาการหรือในที่สาธารณะนะครับเพราะการใช้เม็ดเงินสูงประมาณ สามแสน กว่าล้านบาทในแต่ละปี นั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับแน่นอนครับชาวนาบอกว่าได้ประโยชน์เต็มที่ไม่เคยมีรายได้เช่นนี้มาก่อนแต่ว่าผู้ส่งออกนักธุรกิจบอกว่าราคาสูงเกินไป ประเด็นนี้เราจะมาคุยกับผู้ร่วมสนทนาครับว่านโยบายนี้เป็นอย่างไรกันแน่ประโยชน์เป็นยังไงต้องถามคุณประสิทธิ์ครับในฐานะของชาวนา นโยบายนี้ในมุมมองของชาวนามองยังไงครับ
ถามว่าในโครงการรัฐบาลที่เปิดโครงการรับจำนำมาเนี่ยฮะ
ครับ
ในรัฐบาลชุดนี้ที่ได้ประกาศมาอย่างชัดเจนว่า ตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่า ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ฉะนั้นชาวนาต้องเข้าใจนี่นะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต้องเป็นข้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีความชื้นที่ สิบห้า แล้วก็ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท ข้าว ห้าเปอร์เซ็นต์ ความชื้นที่ สิบห้า
ครับ
บางคนชาวนาไปพูดว่าเอ๊ะฉันขายมาตั้งนานจะเป็นปีกว่า สองสาม หมื่นแล้ว ยังไม่ได้ หมื่นห้าพัน สักทีหนึ่งฉะนั้นชาวนาไม่เกิดความเข้าใจ
ครับ
ฉะนั้นการสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องชาวนานั้นยังขาดอยู่ตัวนี้ยังขาดแต่ถามว่าตรงนี้ชาวนาได้รับผลประโยชน์แล้วชาวนาดีใจไหมดีใจครับแต่ว่าถึงจะขายในตันหนึ่งที่ไม่ได้
อืม
หมื่นห้าพัน เพราะชาวนาเนี่ยเราเกี่ยวข้าวที่มีความชื้นเกี่ยวข้าวสดที่มีความชื้นแตกต่างกันไปความชื้นตั้งแต่ตอนนี้ชาวนาเกี่ยวข้าวเลยจริงๆเนี่ยความชื้นที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด
ครับ
ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด จะจะขายได้ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทหรือ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทอยู่เท่านั้นเองฮะนั่นคือราคาที่เป็นมาตรฐานของชาวนาที่ขายไป ถามว่าชาวนาตัวนี้พอใจไหมถึงจะไม่ได้ หมื่นห้าพัน พอใจเพราะเดิมถ้าเป็นราคาตลาดเนี่ยมันได้แค่ประมาณ แปดพัน บาทหรือ เก้าพัน บาทในราคาตลาดแต่บางครั้งราคาตลาดขึ้นมาก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทหรือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทสูงสุดแล้วแต่ต้องเป็นความชื้นที่ สิบห้านะจ๊ะ
ครับ
อันนี้ต้องเข้าใจด้วยถ้าราคาตอนนี้ต้องเป็นความชื้นที่ สิบห้า เท่านั้นแต่ตอนนี้ชาวนาเราเกี่ยวข้าวเนี่ยเราวัดไม่ได้เลยเป็นความชื้นที่สูงจากนั้นถ้าสูงจากนั้นก็ต่ำลงมา
แสดงว่าโครงการนี้ชาวนาพอใจ
เออชาวนาพอใจไปถามสุดแล้วพอใจนะ
ครับต้องถามผู้ส่งออกแล้วครับว่าชาวนาเขาพอใจชาวนาก็มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและผู้ส่งออกหรือนักธุรกิจเกี่ยวกับวงการค้าข้าวเนี่ยมองนโยบายรับจำนำข้าวไงครับ
ครับก็จริงๆก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าการช่วยเหลือเกษตรกรเนี่ยนะครับผมคิดว่าไม่มีใครขัดข้องนะครับเพราะว่าเกษตรกรเป็นกลุ่มที่น่าได้รับการดูแลนะครับอันนี้อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่คิดว่าทุกคนเห็นด้วย
ครับ
นะครับแต่ว่าในลักษณะของการช่วยเหลือเนี่ยนะครับก็คงมีหลายวิธีที่ทำได้
ครับ
นะครับการรับจำนำก็เป็นวิธีหนึ่ง นะครับที่รัฐบาลส่วนใหญ่ก็เอามาใช้นะครับแต่ต้องเรียนว่าในอดีตเนี่ย การรับจำนำเนี่ย ราคาที่ตั้งไว้เนี่ย ใกล้เคียงกับราคาตลาด
ครับ
นะครับก็เป็นเอ่อเรียกว่าเป็นช้อยส์ให้กับเกษตรกรเนี่ยเลือก
ราคาตลาดนี่หมายถึงราคาตลาดโลก
ที่ว่าจาก ราคาตลาดของโลกนะครับซึ่งจะมีผล มาถึงราคาของไทย
ครับ
นะครับทีนี้ประเด็นอยู่ที่ว่า ประเทศไทยเนี่ยเราต้องยอมรับว่าเราเป็นประเทศที่ปลูกข้าว ในเชิงพาณิชย์
ครับ
นะครับเพื่อที่จะส่งออก
ครับ
แต่ถ้าเราส่งออกไม่ได้เนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ ค่อนข้างที่อันตรายเหมือนกัน
ฟังเสียงดูแล้วเหมือนกับผู้ส่งออกเองไม่ได้มีความสุขกับนโยบายนี้เท่าไหร่ถูกไหมครับ
นะครับ ก็ต้องเรียนว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ผมเรียนว่าขีดความสามารถของเราเนี่ยหายไปเลยนะครับยกตัวอย่างอย่างปีที่แล้วเนี่ยตัวเลขก็ออกมาเห็นเด่นชัดนะครับว่าตัวเลขส่งออกเนี่ยหายไป สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะฮะซึ่งถ้าเป็นบริษัทหรือว่าเป็นเอกชนที่ผมว่าก็คงจะเจ๊งไปแล้ว
ครับ
นะครับเพราะว่าตัวเลข drop ขนาดนั้นเนี่ยมันมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างมากจริงๆ
งั้นต้องถาม ครับงั้นต้องถามคุณประสิทธิ์ครับทางผู้ส่งออกเขาบอกว่าราคามันสูงเกินไปนะ
นะฮะ
หมื่นห้าพัน พอตั้งต้นปั๊บส่งออกนี่มันแข่งกับชาวบ้านชาวช่องในโลกนี้ไม่ได้เนี่ยคุณประสิทธิ์ว่าราคามันสูงเกินไปไหมครับ
คือราคาอย่างนี้นะ ขั้นแรกเนี่ยผมเองก็เราก็พอใจในเรื่องที่ตั้งขึ้นมาใหม่
ครับ
แต่ว่าเมื่อพอการดำเนินงานมาเนี่ยของรัฐบาลแล้วมาปีกว่าจะเข้าสองปีแล้วเนี่ย
ครับ
มันก็เป็นตัวชี้วัดอย่างหนึ่งว่า ปัญหาของเรื่องราคามันก็เป็นปัจจัยหนึ่งเพราะรัฐบาลประกาศว่าโครงการรับจำนำเนี่ยต่อตันเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย บาทแต่พูดอย่างนี้เลย
ครับ
แล้วเสร็จมาก็ยังประกาศซ้ำอีกว่าจำนำทุกเม็ดตอนนี้เมื่อใหม่ๆเนี่ยมันก็มีปัญหาสภาพคล่อง
ครับ
ของในการที่จะใบประทวนเนี่ย ไปไปเบิกจากธกส
ครับ
มันก็ง่ายขึ้นไม่ค่อยมีปัญหาแต่พอมาระยะหลังที่มันมีปัญหา
ครับ
การที่มีปัญหานั้นก็คือคำว่าจำนำทุกเม็ด
อืม
มันเริ่มบอกชี้ชี้เหตุชี้ผลแล้วว่าการจำนำทุกเม็ดนี่คนที่ทำเกี่ยวข้าวเนี่ยที่เกินจาก ในจำนวนที่แจ้งไว้หมายถึงว่าสิบตัน
ครับ อืมครับ
แต่เกินว่าจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่เป็นไรฮะก็ถือว่าอยู่นะถ้าเกินจากจำนวนขึ้นมา
ครับ
ห้าแสน บาท
ครับ
ต้องมีการไปตรวจสอบและต้องมีการไปดูว่าเป็นข้าวชาวนาจริงไหม
ครับ
ตรงนี้ต้องมาทำงานขั้นตอนมาอีกเยอะ
คือนโยบายค่อนข้างรัดกุม
นี่ รัดกุมแต่ว่ามันทำความยุ่งยากให้กับชาวนา
ครับ
เรียกรัฐบาลประกาศเองว่าจำนำทุกเม็ด
อืม
ถ้าจำนำทุกเม็ดเราก็ไม่ต้องไปตรวจ
ครับ
เพราะผมเคยแย้งในที่ประชุมว่าคำว่าจำนำทุกเม็ดมันจะมีปัญหานะ
อืมครับ แต่ในเชิงราคาคุณประสิทธิ์ก็มองว่าไม่น่าจะแพงเกินไปดีแล้ว
ราคาปัญหานี้เราเราเราก็ว่าไม่ไม่ไม่คงจะไม่ขึ้นมากตรงนี้หรอกเพราะชาวนาเองนะถามกันจริงๆแล้วอาจารย์
ครับผมอืม ครับ
เราพูดกันอย่างตรงนี้เลยว่าผมไม่ได้เข้าข้างใครหรอกครับถ้าเราจะให้ตลาดมันอยู่ได้พี่น้องชาวนาแห่งความยั่งยืน
ครับ ครับ
และเข้มแข็งต่อไปเนี่ยผมถามว่าในความชื้นเท่าไหร่หรืออะไรเท่าไหร่ก็แต่แต่ขอหนึ่งตันที่ชาวนาขายได้เนี่ยขอหนึ่งหมื่นบาทเลยเน็ตเน็ต
ครับ ครับ อืม
นะไม่ต้องเกินจากนั้นเอาหนึ่งหมื่นบาทเลยเขาขายได้จะมีกี่ตันกับสิบตันก็ตันละหนึ่งบาทไปชาวนาพอใจตรงนี้แล้ว
ครับ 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 ครับ
นะฮะฉะนั้นก็รัฐบาลจะทำอย่างไรแล้วก็เพื่อให้ชาวนาอยู่ได้
ครับ ครับ อืม
แล้วประเทศชาติอยู่ได้
ครับ
แล้วการใช้งบประมาณ